มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วน อุทยานลำคลองงูประกาศปิดท่องเที่ยวน้ำตกนางครวญชั่วคราว 30 มกราคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายคุณากร บุญเกื้อสงหัวหน้าอุทยานแห่งชาติ ลำคลองงู อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีประกาศประชาสัมพันธ์ผ่านทาง Facebook อุทยานแห่งชาติลำคลองงู ระบุว่าตามที่อุทยานแห่งชาติลำคลองงู มีกำหนดช่วงเวลาการเปิดกิจกรรมการท่องเที่ยวน้ำตก นางครวญในท้องที่หมู่ที่ 6 บ้านทุ่งนางครวญอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายน ถึง 30 มิถุนายนของทุกปี เพื่อให้นักท่องเที่ยวและประชาชนโดยทั่วไปได้สัมผัสและศึกษาธรรมชาติโดยตรง อีกทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว รวมทั้งเป็นการสร้างรายได้ให้ชุมชน ในท้องถิ่นอันเป็นประโยชน์ในการคุ้มครองดูแล และรักษาอุทยานแห่งชาตินั้น อุทยานแห่งชาติลำคลองงูจังหวัดกาญจนบุรี ได้พิจารณาด้วยสถานการณ์ช้างป่าในท้องที่หมู่ที่ 6 บ้านทุ่งนางครวญอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีในปัจจุบันทวีความรุนแรงขึ้น ประกอบกับบริเวณแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกนางครวญปัจจุบัน เป็นที่อยู่อาศัยของช้างป่า เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยว จึงขอปิดการท่องเที่ยวกิจกรรมเส้นทางศึกษาธรรมชาติ แหล่งท่องเที่ยวน้ำตกนางครวญเป็นการชั่วคราว เมื่อสถานการณ์คลี่คลาย ทางอุทยานแห่งชาติลำคลองงู จะประกาศให้ทราบอีกครั้ง จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน ประกาศณวันที่ 30 มกราคม พศ 2567 ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ